ไหนวันนี้บอสจะมารีวิวอะไรครับ
ไอเด้อ
โอ้ยสไลเดอร์เหรอ เอามาจากไหนเนี่ย
จากนี้
ใครเอามาให้
อาหา
โอ้
ร
โหทหารเหรอ ปู ปูเอามาให้ แล้วมาเล่นยังไงลูก
แม่ เดี๋ยวนะ
อื้อหือ สู้
สนรถเลย
วายแล้วเจ็บไหมนะ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอ
แต่ว่าสนรถอะไรเลย
บอส ชอบเล่นหรือเปล่า ฮะ
รถเราจะว่าสนรถอะไร
ทำไมไม่เอารถขึ้นมาลองปล่อยดูบนสไลเดอร์
อ่ะฮะมันแรงเกินไป
เหรอ แล้วบอสลงมันจะไม่แรงเกินไปเหรอ
เราเอารถคันนี้ดีกว่า
ไหนลองเอารถมาลองปล่อยดูสิ
มันตาได้ไหมเนี่ย มันตาวิ่งเร็วไหม
รถ มันจะลงเร็วไหมนะ
เอาลองคันสีแดงดู
มาลองดู หนึ่งสองสู้ เอาใหม่
เอาสีฟ้าด้วย
ไหวคว่ำเลย
ไม่ความ
อ่ะแล้วลอง คุณบอสลงมามั่งคุณบอสอ่ะ
รถจะเด่น
เออชนได้ยังไงเนี่ยลองคอปเตอร์ดูไหม
ได้
ลองคอปเตอร์ไปลงมาดูสิ
เอามันนะว่า
เอาทรานส์ฟอร์เมอร์ไปด้วยไหม
มันวิ่ง อะไร
ทรานส์ฟอร์เมอร์วิ่งลงมาด้วยป่ะ
อันน่ะ
เนี่ย
ได้นะ มันพาตาเหลืองก็ได้นะ
เดี๋ยวลองดูสิ
ทางฟอมเบอร์ตานี่เยอะไหม
เออ หนึ่งสองว้าว โอ้ย ทรานส์ฟอร์เมอร์ล้อหมุนเลยอ่ะคอปเตอร์เป็นไงหนึ่งสอง ว้าวโอ้คอปเตอร์เขามีเบรกเหรอ
ใช่มันล้ม
อือฮึ โอ
อุ้ยสน้รถจะเด่น
บอสเตะทรานส์ฟอร์เมอร์ได้ยังไงเนี่ย
ไม่จะไม่ทำมันแล้วจะจะไม่ สนรถจะเด่น
สุโนกระเด็นไปเลยเหรอ
จ้า
แล้วเขาเจ็บไหม
เด็ก มูหา
ครับ
เราต้องไม่ทำแรงๆนะ
อืม
มันเหมือนสระว่ายน้ำ
อ๋อเขาเรียกว่าสไลเดอร์ใช่ไหม
ใช่
บอสไม่กลัวเหรอ
หรือว่า
ว่าย อ่าลงมาโอ้ โห
เดี๋ยวจะไว้วางรถไว้เนี่ย เราจะไว้วางรถเนี่ยเราต้องไม่สนรถจะเด่นเลย
เหรอ
อันนี้มันสามารถเป็นร่างเป็นรถ
โอ้เนี่ยวางเขาไว้ตรงปลายสไลเดอร์เลย แล้วก็ลงมาเตะเขาเนี่ยนะ
ไม่ต้องเท
ไม่กลัวเขาเจ็บเหรอ โอ้โหยักษ์โดนยักษ์กระทืบรถเจ็บมากเลย
ไม่ใช่ ต้องด้วยไม่เค
โดนเด็กยักษ์เตะเนี่ย
ไม่ใช่
เหรอ
นี่ทำมันเล่น
โอ้มันแรงเกินไปใช่ไหม
ใช่
อืม แล้วทำไงต่อ
เราต้องใช้รถคันอื่น
อือหือ โอ้มีหลายคันอีก รถเป็นกะละมังเลยเนี่ย
รถดำลองใช้รถดำ
รถอะไรเนี่ย
รถดำ
โอ้ยรถดำก็กิ้งเร็วมากเลย
ลองเอาไปขนก้อนหิน รถดำขนก้อนหินได้ไหมเนี่ย
มาลองดู
รถไถเด่น
เออ
ไปดำตรงไหนดีครับ
ไหน เขาไปรถก่อสร้างเหรอ
ไปดำตรงไหนด
ที่ไหนดีนะ
ี
สร้างบ้านไหม ไหนลองสร้างดูสิ ทำยังไงบอสรีวิวรถดำเหรอ
ไม่
อะไร
เอารีวิว
โดนได้ยังไงเนี่ย
ได้
อืมรีวิวสไลเดอร์
แล้วเดี๋ยวจะไว้วางรถเนี่ยจะไว้ชนรถคันเด่นเลย
เหรอลองดูสิ
แล้วลองใช้รถอันนี้ชนเด่นเลย
เหรอ
อ่ะ สองคันเลยนะ จะไม่ใช้ รถสองคันเมื่อกี้เนี่ยชนเด่น
อืมแกล้งรถทำไมเนี่ยฮะ หนึ่งสอง โอ้พังหมดแล้ว
ไม่ทาง
ไม่มีเล่นแล้วเนี่ย
ไม่ทางเนี้ยไม่ทาง
อืมไหน คันนี้แปลงหุ่นยนต์ได้ไหม
ดะ กด
แปดแมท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 
ไม่เห็นเป็นอุ่นนดูไหล
ลองดูสิโอ้โหได้แล้วเนี่ย
ดูใจ
หุ่นยนต์มาแล้วเนี่ยไหนดูข้างหลังก็ชัดสิ อือหือหุ่นยนต์ฟันเหยินนะเนี่ย
เย
วาย คันนี้ล่ะ อันนี้คือคอปเตอร์เหรอ
ได้เป็นร่างแบบรถ
หน้าเป็นคอปเตอร์แล้วโอ้ยวัดแมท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 
เดี๋ยวเอาหูหาเอารถวางตรงนี้เนี่ยเอาไว้ชนรถ ชนรถเลย
ให้เขาลงสไลเดอร์ไหม
ได้นะ
แล้วบอสค่อยตามมา
ลองคันนี้ เอาลองใช้รถคันนี้ดูสิ
เอาลองหยิบไปสิ วันนี้เขาเร็วไหม
เร็วเมื่อกี้เล่นกับอาหาร รถมันเร็ว
กระปูอ่ะลองดูสิ
พอเล่นกับภูผามันจะเร็วไหม
อืม หนึ่งโอ้โห วิ่งเข้าไปในป่าอะไรเนี่ย วาย อ่ะบอสวิ่งเข้าไปในป่ามั่ง
ไป กันไปไปยิงเข้าฟ้า
สนุกไหม
No เอาดิ
วาย เอาอีกเหรอเอาลองดู
ลองเอารถวางก็ไม่ชนรถคันเด่นเอารถคันนี้ดีกว่า
อือหือได้เลยลองดู
เอาแต่ไม่ชนรถคันเด่นเลย
อืมทำไมใจร้ายจังเนี่ยฮะ
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ผู้หาพร้อมไหม
หนึ่งสองสามโอ้ โหกลิ้งโคโลเลยเนี่ย ตกใจตกใจเอาใหม่ไหม ลองดูไหมเอาอีกทีไหม
เอาอีก อุ้ยตรงนี้เป็นทราย
ใช่
ต้องหาอะไรไว้ตักทราย
เดี๋ยวไปสไลด์ก่อนไป
โอเคเดี๋ยวเอารถแมคโครมาตักทราย
อือฮึ
เดี๋ยวจะไป ขอ ไหม
หนึ่งสอง อือหือ รุนแรงมากนะ ทำไมทำรุนแรงจังเลยมันเสียไหมเนี่ย
ไม่เสีย
มันเสียแล้วไม่มีแล้วนะเนี่ย
ไม่อยาก เอาอีก
ไป เอาพร้อมหรือยังหนึ่งสองสาม อืม เด่นเลยเนี่ย โอเคงั้นคลิปนี้ก็ปล่อยให้บอสเล่นสไลเดอร์ก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายยัง
บายบายยิงตุ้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 ง
อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วสไลด์ลงมาด้วย
บายบาย อะไรยิง
โอ
ตุ้ง
้